สวัสดีค่ะท่านที่ติดตามทุกท่านและท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ หัวข้อสำหรับคลิปนี้นั่นก็คือ Typisk norsk นะคะ เราจะมารู้จักนิสัยใจคอการเป็นอยู่การดำรงชีวิตและการกินและอื่นๆอีกมากมายของคนนอร์เวย์แท้ๆนะคะว่าเขาเป็นอย่างไร เขาจะไม่เหมือนประเทศอื่นๆนะคะ และยังมีคำอีกมากมายและประโยคอีกหลายประโยคให้ทุกท่านได้เรียนรู้และท่องจำด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
Kjøttkaker Kjøttkaker ลูกชิ้นทำจากเนื้อบด Juleribbe Juleribbe ซี่โครงหมูวันคริสต์มาส Pinnekjøtt Pinnekjøtt ซี่โครงแกะวันคริสต์มาส Fårikål Fårikål ตุ๋นเนื้อแกะกับกะหล่ำปลีและพริกไทย Lutefisk Lutefisk ปลาสีขาวผ่านกระบวนการคล้ายวุ้น Tørrfisk Tørrfisk ปลาตากแห้ง Laks Laks ปลาแซลมอน Smalahove Smalahove หัวแกะอบ Lapskaus med flatbrød Lapskaus med flatbrød เนื้อตุ๋นผักรวมกับขนมปังแผ่น Grovbrød med brunost Grovbrød med brunost ขนมปังสีเข้มกับชีสสีน้ำตาล Vafler med brunost Vafler med brunost วัฟเฟิลกับชีสสีน้ำตาล Rømmegrøt Rømmegrøt โจ๊กครีมทานกับน้ำตาลเนยและอบเชย Risgrøt Risgrøt โจ๊กข้าวทานกับน้ำตาลเนยและอบเชย Pølse med brød eller lompe Pølse med brød eller lompe ไส้กรอกกับขนมปังหรือขนมปังแผ่น Matpakke Matpakke อาหารกล่องห่อพกพา Kvikk Lunsj Kvikk Lunsj ช็อกโกแลตผลิตเองในประเทศ Freia melkesjokolade Freia melkesjokolade ช็อกโกแลตผลิตเองในประเทศ Melk Melk นม Appelsin Appelsin ส้ม Lørdagsgodteri Lørdagsgodteri ขนมหวานวันเสาร์
อาหารที่ที่กล่าวมาข้างต้นนั้นจะเป็นอาหารประจำชาติของคนนอร์เวย์นะคะ แต่ก็ยังมีอาหารจากหลายประเทศ ซึ่งกลายเป็นอาหาร typisk norsk ไปแล้วนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ทาโก้ใช่ไหมคะ นักชอส พิซซ่าแกรนดิโอซาหรือเคบับใช่ไหมคะ หรือหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า fredagstaco ใช่ไหมคะ นั่นเลยค่ะ อาหารเหล่านี้กลายเป็นอาหาร typisk norsk ไปแล้วนั่นเองค่ะ
Marius genser Marius genser เสื้อถักไหมพรม Bunad Bunad ชุดประจำชาตินอร์เวย์ Joggesko og ryggsekk Joggesko og ryggsekk รองเท้าวิ่งกับกระเป๋าเป้ Syttende mai-feiring Syttende mai-feiring วันชาตินอร์เวย์ Russefeiring Russefeiring การเฉลิมฉลองของนักเรียนที่จบมัธยม Dugnad Dugnad งานอาสาสมัครร่วมกัน เฮนริก กิบสัน เฮนริก กิบสัน นักเขียนชาวนอร์เวย์ กรูฮาเลม บรุนลันด์ กรูฮาเลม บรุนลันด์ นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก Demokrati Demokrati ประชาธิปไตย Likestilling Likestilling ชายหญิงสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน Janteloven Janteloven กฎหมายหญิง Eventyr og troll Eventyr og troll เทพนิยายและยักษ์ใหญ่ Skitur i fjellet Skitur i fjellet เล่นสกีบนภูเขา Jakt og fiske Jakt og fiske การล่าสัตว์และตกปลา Hyttetur Hyttetur เดินทางไปบ้านพักตากอากาศ Tur i skogen Tur i skogen การเดินป่า Harrytur til Sverige Harrytur til Sverige เดินทางไปซื้อของที่สวีเดน Sydentur Sydentur เดินทางพักร้อนในประเทศทางภาคใต้เช่นสเปเนียและเฮลลัส Utepils Utepils การดื่มเบียร์ข้างนอก Helgefylle Helgefylle เมาวันสุดสัปดาห์ Nachspiel Nachspiel งานเลี้ยงที่ไม่เลิกลา
คำเก่าแก่เขาเคยบอกว่า Nordmenn er født med ski på beina นั่นก็หมายถึงคนนอร์เวย์มีใจรักในการเล่นสกีมากๆเลยนะคะ เขาจะเริ่มให้เด็กตั้งแต่อายุสามขวบขึ้นไป เริ่มเล่นสกีนะคะ และถ้าทุกท่านเคยสังเกตนะคะ กีฬาโอลิมปิกหรือกีฬาอื่นๆเนี่ย ส่วนใหญ่คนนอร์เวย์จะชนะและได้เหรียญทองมานั่นเองค่ะ
Patriotisme Patriotisme ความรักชาติ Ærlighet Ærlighet ความซื่อสัตย์ Høflighet Høflighet มีมารยาท Frihet Frihet เสรีภาพ Respekt Respekt เคารพสิทธิผู้อื่น Nøysomhet Nøysomhet มีความอดทน Tillit Tillit ความไว้วางใจ Fremmedfrykt Fremmedfrykt ระวังคนแปลกหน้า Naivitet Naivitet ความไร้เดียงสาไม่สงสัยไม่เชื่อเรื่องไร้สาระ Dialekter Dialekter ภาษาถิ่น
ต่อไปเรามาพูดถึงวันชาติของคนนอร์เวย์บ้างนะคะ นั่นก็คือวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หรือ syttende mai นั่นเองนะคะ วันนี้จะมีอะไรที่ผิดแปลกจากประเทศอื่น นั่นก็คือประเทศอื่นเขาจะให้ทหารในการเดินขบวนหรือเดินพาเหรดนะคะ แต่ประเทศนอร์เวย์เขาจะเป็นประเทศที่รักเด็กและให้เกียรติเด็กมากนะคะ ประเทศนี้เขาจะให้เด็กเดินขบวนแล้วก็เล่นดนตรีหรือเล่นดุริยางค์ในวันชาตินะคะ และที่สำคัญนะคะ หลายๆท่านอาจจะเห็นเด็กมัธยมที่ใส่ชุดสีน้ำเงินเอย สีแดงเอย หรือสีดำเอย หรือเราเรียกว่า russefeiring ใช่ไหมคะ กลุ่มนี้เขาจะเฉลิมฉลองประมาณ สาม เดือนก่อนที่เขาจะสอบนะคะ และวันสุดท้ายที่เขาฉลองนั่นก็คือวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หรือ syttende mai นั่นเองค่ะ
Jeg bestemmer selv mine mål i livet. Jeg bestemmer selv mine mål i livet. ฉันตัดสินใจเป้าหมายของตัวเองในชีวิต Jeg ser på meg selv som et selvstendig individ. Jeg ser på meg selv som et selvstendig individ. ฉันมองว่าตัวเองเป็นคนที่มีอิสระเป็นตัวของตัวเอง Jeg prøver å være meg selv heller enn å følge andre. Jeg prøver å være meg selv heller enn å følge andre. ฉันพยายามที่จะเป็นตัวของตัวเองมากกว่าติดตามผู้อื่น
I den norske høfligheten er det viktig å ikke forstyrre folk. I den norske høfligheten er det viktig å ikke forstyrre folk. สิ่งสำคัญของคนนอร์เวย์คือการมีมารยาทและไม่รบกวนผู้อื่น
Nordmenn er utrolig stolte av den flotte naturen og det unike landskapet. Nordmenn er utrolig stolte av den flotte naturen og det unike landskapet. ชาวนอร์เวย์มีความภาคภูมิใจในธรรมชาติที่สวยงามและภูมิทัศน์ที่เป็นเอกลักษณ์
คนนอร์เวย์ส่วนใหญ่เขาจะมีบ้านพักตากอากาศเป็นของตัวเองนะคะ หรือที่เราเรียกว่า hytte ใช่ไหมคะ ถ้าใครไม่มีเขาก็จะเช่า hytte หรือเช่าโรงแรมบนภูเขาอยู่นะคะ เพราะคนนอร์เวย์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่รักธรรมชาติมากเลยนะคะ เขาชอบการเดินเขาลำเนาไพรชอบการล่าสัตว์ ชอบการตกปลา และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เขาจะต้องมีกระเป๋าเป้ในการเดินทางและแล้วรู้ไหมคะว่าในกระเป๋าของเขามีอะไรบ้างนะคะ ที่สำคัญนะคะเขาจะต้องมี kvikk lunsj ใช่ไหมคะ kvikk lunsj นี่ก็คือเอ่อช็อกโกแลตที่ประเทศเขาผลิตนั่นเองนะคะ และเขาคิดว่าช็อกโกแลตของเขาเนี่ยอร่อยที่สุดแล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ยังจะมีส้มนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือเขาจะขาดส้มไม่ได้ หรือ บางคนก็อาจจะมีไส้กรอกต้มที่อยู่ในขวดใช่ไหมคะขวดนั้นสามารถบรรจุในน้ำร้อนได้ หรืออาจจะมีมาดผักใช่ไหมคะ ก็คืออาหารกล่องหรืออาหารที่ห่อมาใช่ไหมคะ แล้วก็มีกาแฟร้อนหรือเอ่อนมช็อกโกแลตร้อนนั่นเองค่ะ ถ้าเราจะพูดถึงการที่เราอยากรู้จักหรือทักทายคนนอร์เวย์น่ะ เราไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆนะคะ เพราะว่าคนนอร์เวย์น่ะเป็นคนที่ รู้สึกว่าคือต้องระวังไว้ก่อนอันดับแรกใช่ไหมคะ เราจะอาจจะใช้เวลานานในการรู้จักคนนอร์เวย์เป็นสักส่วนใหญ่นะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นสมมุติว่าเราเดินผ่านใช่ไหมคะ คนนอร์เวย์ถ้าเดินผ่านเราเนี่ยเขาจะไม่มองหน้าเรานะคะ เขาจะมองไปที่ทางต่ำหรือจะอาจจะมองไปที่อื่น อันนี้ อันนี้คือนิสัยของคนนอร์เวย์นะคะ หรือเราอาจจะเปรียบเทียบบนรถเมล์ใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าเขาขึ้นมาบนรถเมล์แล้วจะมีเก้าอี้ว่างอยู่เก้าอี้หนึ่งแต่มีคนนั่งอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ แต่เขาจะขอเลือกในการยืนมากกว่านั่นเองนะคะ หรือถ้าสมมุติว่าเขานั่งอยู่ด้านในใช่ไหมคะ และเอ่อคือเขาจะลงแล้วอะไรประมาณนี้ เขาจะไม่พูดนะคะว่า unnskyld ใช่ไหมคะ หรือว่า beklager เขาจะไม่พูดนะ เขาจะแกล้งทำเอ่อขยับตัวแล้วก็แกล้งใส่เสื้อ แกล้งขยับกระเป๋าเพื่อที่จะบอกว่าเอออันเนี้ยนะ เออฉันจะลุกขึ้นแล้วนะอะไรประมาณนี้ อันนี้คือนิสัยของคนนอร์เวย์นั่นเองค่ะ และถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะรู้จักคนนอร์เวย์นะคะเออมีทางอีกทางหนึ่งนะคะ นั่นก็คือทำกิจกรรมร่วมกับคนนอร์เวย์นะคะ เช่น การออกกำลังกายเอ่ยหรือการเดินป่าเดินเขา หรือการทำกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียน เช่น dugnad ใช่ไหมคะเธอทำกิจกรรมร่วมกันนั่นเองค่ะ เราถึงสามารถ เเข้าถึงคนนอร์เวย์ได้นั่นเองค่ะ มารู้จักนิสัยของออผู้หญิงและผู้ชายคนนอร์เวย์อีกอันนึงนะคะ นั่นก็คือ likestilling นะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเสมอไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ เราจะมารอให้ผู้ชายเปิดประตูรถให้เป็นเจน t เ l e แมนน่ะ อันนี้แทบจะมองไม่เห็นที่นอร์เวย์นะคะ เพราะว่าต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำมาหากิน ต่างคนต่างช่วยเหลือกัน เช่นการทำงานบ้านเขาก็จะแบ่งเบาภาระกันนะคะ ผู้ชายอาจจะทำงานข้างนอกตัดหญ้าหรือ måkesnø ผู้หญิงอาจจะทำงานในบ้าน การเลี้ยงลูกเขาก็จะแบ่งกัน หรือการออกไปกินข้าวนอกบ้านเนี่ยเขาอาจจะแบ่งกันช่วยกันจ่ายใช่ไหมคะ หรือการเช่าบ้านเขาก็จะช่วยกันจ่ายคนละครึ่ง อันนี้ก็คือสไตล์ของคนนอร์เวย์นั่นเองนะคะ จะไม่มีใครใหญ่กว่า ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจ มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรเท่าเทียมกันหมดเลยนะคะ และคนนอร์เวย์จะสั่งสอนลูกตั้งแต่ยังเด็กให้ช่วยเหลือตัวเองมาตลอด อันนี้คือ typisk norsk นั่นเองค่ะ ถ้าท่านสังเกตนะคะ คน norsk เวลาเขาโกรธน่ะเขาจะไม่ค่อยเอ่อตะโกนหรือแบบทำท่าแบบบ้าคลั่งโวยวาย อันนี้แทบจะไม่เห็นนะคะ เขาจะเป็นคนเก็บความรู้สึกไว้ข้างในได้ดีมากๆเลย ถ้าเขาโกรธจริงๆ เขาอาจจะแสดงที่สีหน้านะคะ เราจะเห็นท่าทางของเขานั่นเองนะคะ แต่การโวยวายน่ะเราแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ และอีกอันนึงคำว่า lørdagsgodt ใช่ไหมคะ อันนี้อันนี้ก็คือ typisk norsk อีกอันนึงนะคะ เพราะว่าวันธรรมดาน่ะเขาจะไม่ให้เด็กกินขนมหรือ godteri นะคะ เขาจะรอให้ถึงวันศุกร์หรือวันเสาร์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ typisk norsk อีกอันหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ติ๊กก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ